สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 ครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองบรรยากาศในเรื่องของเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับผมพูดถึงว่าการดูพื้นฐานแนวโน้มทิศทางระยะกลางและยาวนะครับเราใช้หลักการที่บอกว่ามองออกนอกนะครับ 20% นะมองภายในตัวเองนะครับ 80% แต่ถ้าเกิดเป็นการเก็งกำไรระยะสั้นนะครับเราใช้หลักการที่มองออกนอก 80% นะมองที่ภายในตัวเอง 20% นะครับ แต่ในคลิปนี้นะผมจะมาขยายความให้เห็นว่าทำไมเนี่ยผมไม่แนะนำคนให้เก็งกำไรระยะสั้นนะครับแต่ว่าแนะนำให้ดูพื้นฐานแนวโน้มระยะกลางและยาวแทนนะ สิ่งที่ผมพูดนี่หมายถึงว่าเป็นชาวบ้านนะครับเป็นฆราวาสนะครับ ใครเป็นนักบวชเนี่ยนะจะไปดูแบบนี้อันนี้ไม่เกี่ยวกันนะนักบวชไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำมาหากินเรื่องของการประกอบอาชีพนะครับในเรื่องของการสร้างรายได้นะครับเหมือนกับชาวบ้านฆราวาสนะสิ่งนี้ผมพูดถึงหลักการเนี่ยคือหลักการของชาวบ้านฆราวาส ที่ผมแนะนำนะครับให้คนเนี่ยนะมองระยะกลางและยาวนะเป็นเพราะว่าหลักการที่บอกว่ามองนอกนะครับ เพียง 20นะไม่ต้องติดตามเกาะติดข่าวสารนะมากเกินไป นะเอาเวลา 80% มารู้จักเป้าหมายชีวิตตัวตนนะของตัวเองความต้องการของตัวเองความสุขในตัวเองอันเนี้ยนะผมมองว่ามีประโยชน์สาระในกันเองก็สร้างความมั่นคงนะทางฐานะทางสินทรัพย์ต่างๆกระจายความเสี่ยงไว้เหมาะสมในระยะกลางและยาวด้วยนะครับส่วนระยะสั้นก็ตั้งหน้าตั้งตาในการประกอบสัมมาชีวะไปเดินบนเส้นทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ไปนะครับไม่หมกมุ่นเยอะเกินไปกับความอยากได้อยากมีอยากเป็นหรือความโลภ ซึ่งในการเก็งกำไรระยะสั้นเนี่ยโดยมากมันจะอาศัยความโลภนะความโลภอยากรวยนะอยากได้เยอะๆในระยะเวลาสั้นๆนะครับเหมือนกับว่าเราปลูกต้นไม้แล้วอยากได้ผลเลยนะครับนะถามว่ามีไหมนะซึ่งหลายครั้งเนี่ยมันจะเป็นไปตามตัณหาความอยากนั่นเองนะและอย่างหนึ่งนะครับการที่เก็งกำไรระยะสั้นเนี่ยมันต้องส่งจิตออกนอกคือดูข้างนอกติดตามข้อมูลข่าวสารนะครับอย่างเขาเรียกว่าขมีขมันขมักเขม้นนะในการติดตามข้อมูลข่าวสารกระแสต่างๆข่าวลือข่าวจริงข่าวปล่อยข่าวอะไรก็แล้วแต่ต้องดูกระแสเพราะว่าการเก็งกำไรระยะสั้นมันขึ้นกับกระแสของข่าว ขึ้นกับข่าวลือข่าวอะไรทำให้นักลงทุนหวั่นไหวนะก็เรียกว่ามันเกิด ripple effect หรือผลกระทบเหมือนกับระลอกคลื่นเล็กๆที่อยู่บนคลื่นลูกใหญ่นะเรานึกถึงคลื่นลูกใหญ่ที่อยู่ในมหาสมุทรนะครับที่มันแกว่งอยู่แล้วผมมองว่านั่นน่ะคือคลื่นระยะกลางระยะยาวซึ่งผมเรียกว่ามันเป็น super cycle นะหรือว่าคลื่น K นะที่พูดถึงนั่นเอง แต่ว่าการเก็งกำไรเนี่ยมันเป็นเสมือน ripple หมายถึงว่าในบรรดาคลื่นใหญ่นะครับในทะเลเนี่ยมันจะมีคลื่นเล็กๆที่กระเพื่อมขึ้นมาได้นะครับบนคลื่นใหญ่นะลักษณะเรียก ripple มันเกิดมาจากข้อมูลข่าวสารในระยะสั้นนะครับมีการปล่อยข่าวมีการสร้างกระแสมีข่าวหวือหวาตื่นเต้นเร้าใจทำให้นักลงทุนเนี่ยหวั่นไหวก็มีการเข้าซื้อมีการขายกันตรงนั้นแหละครับนักเก็งกำไรก็จะใช้โอกาสนั้นในการขายหรือซื้อทำกำไรนั่นเองนะมันสังเกตไหมครับมัน นักลงทุนในระยะสั้นนะพวกเก็งกำไรเนี่ยจะส่งจิตออกไปข้างนอกนะ คือมันมีความโลภเป็นตัวนำความอยากได้อยากมีอยากเป็นก็ส่งออกไปนะจดจ่ออยู่กับตลาดทุนตลาดหุ้นตลาดการเงินนะตลาดพวกตราสารหนี้นะตลาดทองคำอย่างเงี้ยส่งจิตออกไปตลอดเวลา ซึ่งนั่นแหละครับมันจะส่งผลร้ายนะกับเรื่องของอะไรครับความวิตกกังวลความเครียดบางคนความดันขึ้นบางคนเริ่มที่จะมีโรคประจำตัวนะหัวใจเต้นผิดจังหวะผิดปกติก็มีใช่ไหมนะหรือว่าเป็นโรคปวดหัวนะบางทีนอนไม่หลับเลยนะถึงขนาดพวกนี้เพราะมันเกิดมาจากความโลภความอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากรวยอันนี้คือโทษของการเก็งกำไรในระยะสั้นแล้วก็มันก็ไม่ได้อยู่กับตัวเองอะนะภายในตัวเองจิตอะมันไม่ได้สังเกตว่าตัวเองเนี่ยนะครับความสุขของตัวเองอยู่ที่ตรงไหนเป้าหมายชีวิตคืออะไร นะครับแล้วก็ ความต้องการจริงๆอ่ะนะครับของชีวิตเนี่ยคืออะไรนะการเติบโตที่ยั่งยืนเนี่ยเป็นอย่างไรอันนี้เขาจะไม่ค่อยได้รู้จักตัวเองมาก เพราะเขาส่งจิตออกไปข้างนอกอ่ะ 80% นะพวกที่เก็งกำไรระยะสั้น นะแล้วก็ดูเกี่ยวกับข้องตัวเองน้อยบางที 20% เองนะบางทีพื้นฐานตัวเองยังไม่มั่นคงเลยนะแต่กล้าที่จะเสี่ยงกล้าที่จะทุ่มนะเพื่อหวังมันมีความอยากมันมีความโลภอยู่เพราะฉะนั้นพวกเก็งกำไรระยะสั้นก็จะมีความโลภมากนะซึ่งผลก็คือบางทีได้ก็ได้มากบางทีเสียก็เสียมากเพราะอะไรครับเพราะว่าเข้าผิดจังหวะนะเข้าผิดกระแสเองเพราะว่าเราไม่ทราบว่าข่าวจริงข่าวเท็จข่าวปล่อยบางทีมันไม่ได้เป็นข้อมูลเท็จจริงเลยนะมันเกิดความหวือหวาเองเกิดความตื่นเต้นเร้าใจนะทำให้ในภาษานักลงทุนเขาบอกบางทีแมงเม่าไงนะตื่นตกใจหรือว่าอะไรแบบเนี้ยก็จะมีเทขายหุ้นบ้างนะหรือว่าเข้าซื้อว่าถูกหลอกอย่างเงี้ย ลักษณะแบบนี้ถึงบอกว่า ในมุมมองส่วนตัวผมนะผมเน้นที่ดูเทรนด์ดูแนวโน้มดูพื้นฐานปัจจัยเป็นสำคัญนะมันซึ่งพื้นฐานปัจจัยตัวนี้จะเป็นตัวกำหนดในระยะกลางระยะยาวคือระยะ 1-3 ปีหรือ 3 ปีขึ้นไปให้เห็นนะครับว่าทิศทางแนวโน้มไปตรงไหน ซึ่งเราจะใช้หลักเพียงแค่ว่าดูข้างนอกติดตามวิเคราะห์วิจัยพื้นฐานนะซึ่งมันมีการตรวจเช็คข้อมูลข้อเท็จจริงที่แท้จริงมาแล้ว เราติดตามข้อมูลเพียงแค่ 20% 80% เนี่ยกลับมาดูที่ตัวตนของตัวเอง ดูความต้องการนะฮะดูเป้าหมายของชีวิตและอีกหลายครั้งนะครับก็สามารถมีเวลาที่จะดูแลตนเองอ่ะและครอบครัวจริงๆนะครับไม่ใช่ว่าส่งจิตออกไปเพื่อจะอยากได้อยากมีอยากเป็นความโลภมากเกินไป นั่นแหละครับเราเปรียบเทียบกันนะแต่ว่าที่บอกสำหรับท่านที่ต้องการเก็งกำไรเนี่ย ท่านก็ต้องเข้าใจว่าท่านต้อง เสียอะไรบางอย่างนะในชีวิตไปโอกาสความสุขนะครับหรือว่าเรื่องบางอย่างและบางคนเนี่ยก็นำซึ่งโรคนะโรคเครียดโรคความดันนะโรคอะไรที่มันทำให้นอนไม่หลับอ่ะนะวิตกกังวลเนี่ยมาสู่ตัวเองได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าการเก็งกำไรระยะสั้นทุกท่านก็ทราบดี บางทีมันไม่ได้ขึ้นกับพื้นฐานมันขึ้นกับ ripple effect หรือผลกระทบนะจากกระแสข่าวจากข่าวที่มันตื่นเต้นเร้าใจอาจจะมีจริงบ้างเท็จบ้างมีข่าวปล่อยข่าวอะไรแล้วฉกฉวยจังหวะโอกาสนะของความตื่นตระหนกในตลาด หาโอกาสทำกำไรนั่นเองนะซึ่งมันไม่ได้อยู่ที่พื้นฐานความจริงแล้วหลายครั้งเนี่ยมันก็ทำให้หลายคนพลาดได้เหมือนกัน ซึ่งมันก็ยิ่งนำมาซึ่งความเครียดนะเพราะอย่างที่บอกนะ ความโลภอกุศลเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งดีผลที่มันตามมามันก็ไม่น่าจะใช่สิ่งดีถูกไหมแต่ถ้าเรามองระยะกลางระยะยาวเราจะใช้สติปัญญาเนี่ยเข้าไป จัดการมันมากกว่าอาจจะมีความโลภอยู่บ้างนะครับแต่ว่ามันเป็นความโลภที่มีการกลั่นกรองนะผ่านสติปัญญาแล้วนะมันผลของมันก็จะไม่ได้รุนแรงไม่ร้ายแรงนะบางคนเนี่ยบอกว่าทำไมถึงชอบเก็งกำไรระยะสั้นนะเขาบอกว่าได้เยอะ แต่อย่ามองด้านเดียวนะเสียก็เสียเยอะเหมือนกันบางคนเนี่ยเล่นพวกหุ้นเนี่ยแหละหมดตัวก็มีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านไม่ต้องการนะจะเป็นลักษณะแบบต้องเอา หลายอย่างในชีวิตอะนะเช่นเวลาเช่นโอกาสนะครับเรื่องของครอบครัวเรื่องของ สิ่งที่เรานะควรจะไปค้นหาเนี่ยนะมาทุ่มลงกับการเก็งกำไรหรือเข้ามาหาผลประโยชน์จากความโลภนะครับนะ ในระยะสั้นนะเพราะเราต้องติดตามข้างนอกนะถึง 80% ก็เรียกว่าส่งจิตออกไปข้างนอก เมื่อส่งจิตไปข้างนอกเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเขาเรียกจมไปตามกระแสสูง นะแต่ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนใหม่มาดูทิศทางระยะกลางระยะยาว ในระยะสั้นน่ะมุ่งทำการงานดีกว่านะทำการงานของตนเองไปเว้นแต่ว่าท่านเป็นนักค้านะซึ่งนักค้านั่นก็คือการงานของท่านก็แปลว่าท่านเลือกแล้วนะที่ท่านจะเสี่ยง เรียกว่าเสี่ยงในเรื่องของการหวือหวานะการขึ้นลงของราคาในระยะสั้น นะแล้วท่านก็ เสี่ยงนะที่มันจะ มีความผิดพลาดได้เหมือนกันนะและอย่างหนึ่งก็คือ มันเสี่ยงนะในแง่ที่ทำให้ท่านนะเครียดได้นะถ้าเกิดมีการผิดพลาดขึ้นเพราะว่าอย่างที่บอกระยะสั้นมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเหตุผลนะทีเดียวมันขึ้นอยู่กับกระแส นะมันขึ้นอยู่กับเขาเรียกว่าเหมือน ripple อะนะมันมีการปล่อยออกมาแล้วทำให้มีการแกว่งกระเพื่อม นะในคลื่นลูกใหญ่ มีการแกว่งของ ripple ลูกเล็กในคลื่นลูกใหญ่ แต่ว่าถ้าเกิดเรามองระยะกลางระยะยาวเนี่ยเรามองเทรนด์แนวโน้มนะครับว่าคลื่นลูกใหญ่มันเป็นไปทิศทางไหนได้เลยซึ่งขณะนี้ผมก็มองว่าในคลื่น ลูกใหญ่ super cycle ในระยะกลางและยาวมันก็เป็นไปตามคลื่น K เป็นช่วงขาลงนะครับของเศรษฐกิจถดถอยแล้วก็ตกต่ำซบเซา ซึ่งติดตามดูกันต่อไปนะครับในระยะสั้นก็จะมีแกว่งนะเราก็ติดตามข้อมูลมันจะแกว่งสลับไปสลับมามีขึ้นขึ้นลงลงเป็น ripple แต่ในระยะกลางและยาวผมก็มองเห็นว่า เป็นช่วงขาลงนะครับของคลื่นลูกใหม่จึงเล่าสู่กันฟังนะครับใครชอบนะครับก็ฝากไลค์ฝากแชร์นะครับสนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 5.1 นะครับต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกดติดตามและสนับสนุนช่อง ArjarnSek เสมอมา ก็ชี้แจงแยกแยะเป็นเหตุเป็นผลให้ทุกท่านได้ทราบแต่ทุกท่านจะเลือกนะจะเลือกในการ จัดการชีวิตอย่างไรนะในแบบระยะสั้นจะเป็นนักค้าระยะสั้นหรือจะเป็น นักลงทุนนะครับในระยะกลางและยาวนะซึ่งหลักการที่ผมพูดก็ไม่เหมือนกัน นะถ้าเป็นระยะสั้นท่านก็ต้อง ภายนอก 80 ภายใน 20 คือบางคนไม่ค่อยรู้จักตัวเองรู้จักแต่ว่าจะไปหาเงินข้างนอกอย่างไรนี่คือระยะสั้น แต่ถ้าเป็นระยะกลางและยาวเนี่ยนะครับเราก็ดูข้างนอกอยู่เหมือนกันสัก 20% มารู้จักกับเป้าหมายความต้องการของตัวเองนะครับ 80% และหลายครั้งเนี่ยมันทำให้เราได้มองเห็นนะครับว่า ความสำคัญนะของการประกอบอาชีพเนี่ยนะสำหรับชาวบ้านฆราวาสมีอยู่นะ เราจะไปท้อแท้เบื่อหน่ายไม่ได้นะเราจะไปหดหู่นะครับสิ้นหวังไม่ได้นะครับตราบใดเรายังเป็นชาวบ้านฆราวาสมันต้องประกอบ สัมมาอาชีวะซึ่งเป็นหนึ่งในอริยมรรคมีองค์8ประการนะซึ่งอันนั้นคือเราละเลยไม่ได้เหมือนกันนะเป็นหนึ่งในหน้าที่ของชาวบ้านฆราวาส นะจึงมาเล่าสู่กันฟังให้เห็นภาพนะครับแต่จะเลือกอย่างไร ก็อยู่ที่ผู้ชมนะครับนะจะเลือกเอาสำหรับผมแล้วผมมองที่จะเลือกในการดูทิศทางในระยะกลางและยาวซะมากกว่าระยะสั้นไม่ถนัดนะครับนะเพราะว่าผมชอบที่จะ หาความสุขนะอยู่ภายในจิตใจตัวเองมากกว่านะครับแต่ก็ไม่ประมาทในเรื่องภายนอกโอเคนะครับก็ขอทุกท่านรอดปลอดภัยจากวิกฤตโอเคนะครับแล้วค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ